เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจครับวันนี้เราอยู่ในเกมคลายเครียดนะครับกับเกม ROV นะครับนะอยู่กับเพื่อนเพื่อนเร็กครับฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวมันมันมันคลายเครียดจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยคลายเครียดจริงเมื่อกี้เห็นแวบๆขอดูขวยแอดมาเลยแวบๆนี่ไง
ฮะ จริงเหรอวะ ฮะ ดูหวยเปล่าดูหวย
อืม โอ้ย
ว้าว
มอไซค์สองเลยเหรอ
อืมแรง
เฮ้ยโคตรเท่
รถแรง
ไม่ใส่กระจกด้วยนะจริงๆต้องใส่กระจกเลยนะ
มองทำไมในเมื่อแบบไม่มีใครตามทันอ่ะจะมองทำไม
ทรง เอ้ย ของแรงงี้หรือเปล่ามึงว่าคันซ้ายคันขวาในแรงกันว่าคันขวา
อืม เฮ้ย
มาแล้วครับปึ๊บ ปั๊บป่า มึงมา เจอกูแน่ครับ
เอ้ยเอา มีผู้ท้าชิงอะดิ
อ้าวสองป่าเกมมิ่ง
มันมีมันมีผู้ท้าชิงอะไม่เห็นเหรอ
ลองลองเจรจาคือถ้าผมไม่ได้เล่นป่าพ่อผมอาจจะเสียนะ
เอ้ยมันหลีกให้ว่ะ
เอ้ยใจดีนี่หว่า
อ๋อเราต้องขอร้องแล้วด้วยแบบ ความสุภาพ
ใช่ ต้องสุภาพไงแล้วแบบพี่คะขอผมเล่นได้ไหมครับพี่ถ้าไปเล่นพ่อผมตายอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ถ้าไปเล่นป่าพ่อผมตายอ่ะ มาครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตบเด็กแว้น เฮ้ยมากังก้าชื่อราอูล ราอูล มา
เรา
ราอูลเลย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อื ม
ทำเซียนไปงั้นแหละ
ดูดู หมุนหมุนหนึ่งทีเจอ I am Batman ใช่ไหม ไม่มีใครเขาเล่นกันเลยตัวนี้
ช่วยด้วย
มาถึงช่วยด้วย
ช่วยดู
ช่วย
ช่วยดู
ช่วยด้วย
ได้เลย
อืม ได้เลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
คูริตัวแรกเกิดมาแล้ว ไอ้บลูไอ้โกเลมโง่ๆนี่มึงยังไงฮะด่ากูในใจเหรอ
เฮ้ย
มึงด่ากูในใจเหรอ
ทำไมทำไมกลางหาย
ฆ่าพ่อมึง
เลสปะเนี่ย มัน
อืมต่อยต่อยต่อย กูต่อยหมดอะ ใครต่อยได้กูต่อยหมดอะกูบอกเลยอืม
อืมข้างล่างโดนต่อยไปแล้ว
อืมโดนไปแล้ว
<laughs> โดนต่อยไปแล้ว
<laughs> โดนไปแล้ว อืมอืม ป่า ดูต่อยกับหมา เห่าอยู่ได้ไอหมาข้างบ้านมันจะต้องมีหมาสักตัวนึงที่ชอบเห่าคุณผู้ชมเป็นไหมนะครับหอนอยู่นั่นแหละเห่าอยู่นั่นแหละตอนคนจะหลับจะนอนอืม มีปัญหาหมดครับ
โอ้ยข้างบนสนุกกันอีกแล้ว
กูทะเลาะกับหมาอยู่แป๊บนึง เฮ้ยนี่ก็หมาอีกตัวนึงมา ต่อยหมา
อืมโดนไปคมคม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอฟาร์มกันนี่หมานี่ก็หมาอีกตัวหนึ่งเอาละรวยละ
ศูนย์สาม ฟาร์มให้ก่อนฟาร์มให้ก่อน
timing แบทแมน ในเวลาแก๊ง ให้ตัว ดูดู ใครโผล่มามึงตายกูบอกเลยเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
หวด หวดไงล่ะหวด
หนึ่งศพ
อืมผู้ผดุงคุณธรรม แถวบ้านเรียกต้องด่ามันด้วยไหมเราเป็นผู้ผดุงคุณธรรมไหมต้องด่า
ผู้คุณดุมคุณธรรมที่อะไรไล่ด่าเด็ก
อืม <laughs> ผู้ผดุงคุณธรรมไอ้เหี้ยเด็กแว้นนายทำไม่ถูกนะ โดนกระทืบ
เฮ้ยข้างบนสนุกกันอีกแล้วอะไรปาร์ตี้อะไรดิ
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็น
มันปาร์ตี้กันอีกแล้วเจมส์
ใจ ใจเย็นกันสักนิดจะตายไหมอืม
โอ้โห เฮ้ยเด้งไหมดึง โอ้โห
โอ้โห
โอ้ซีซีหนาจัง
เหี้ยละ
โอ้โห
เฮ้ยกูกูติดอืมกูตายโรง
โอ้โห
ควายตายแต่โง่
พยาบาล
เฮ้ย มันเปิดที่อะไรวะตายแบบโง่เลยเนี่ย
อะไรวะ
มันเปิดไม่ด่ากัน
จริงเหรอ
เออ เฮียมึงตายแบบโง่เลยไม่รู้
เอาแล้วใครเปิด
เฮ้ย ว่าเอาแล้ววะ ไม่เป็นไรแบทแมนเราจะช่วยด่ามันเอง อืมผมจะทำหน้าที่แบทแมนที่ดี อืม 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 เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งคุ้มปากกูรัวๆเลยวะ
มันยาวอ่ะ
อืม
I'm not in Gotham anymore.
แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยมันฟอร์มเตียนนังอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่อะไรนี่เขามาทำอะไรนี่เอาแล้วเขาเข้าไปทำไมนี่เฮ้ย
เอาตายนะอืม
เอา
น้อยใจไม่ได้เล่นป่าหรือเปล่า
อะไรเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูว่าไม่ใช่แล้วว่ะกูว่าเราต้องเล่นเน้นบนแล้วว่ะข้างล่างเราแบบ ยังไงก็น่าจะระเบิดนะครับคุณผู้ชม
ถูกโจมตี
ไปบนแล้วกันนะ เอาบนเอาบนเอาบน พี่มันแล้วไอ้น้อง เฮ้ยไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
เฮ้ย มาแกงกา
ไอ้นู่นไอ้นู่นหลุดไอ้นู่นหลุด พุ่งชน ปาดไปทีนึง แรงแรงทำไมพิษมันแรง
กลางของเราถูกโจมตี
พิษมันแรงเออ ฝากด้วยเพื่อน
อืมฮิตแม่งแรง โคตรแรง
ชุดมันต้องกันพิษไหมเหรอวะ เฮ้ยบนเรามั่วนะอยู่
<laughs>
เฮ้ย
อืมแตกหนึ่ง
ไปดูข้างล่างมันดีกว่าไปดูข้างล่างมั่งนี่ครับตัวตึงครับ
โอ้กลางเกือบแตก
โอ้โห แล้วทีมกูเป็นเชี่ยอะไรทำไมต้องแบบเห็นหน้ากันแล้วแบบมันต้องเข้าไปฆ่าเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นวะกับคนเล่นแบบนี้มันคืออะไร
เลือดมันร้อนน้อง
มึงอะไรของมึงวะ
เลือดมันร้อน
มึงตายกี่ตัวแล้วมึงตายไปสี่ตัวแล้วไอ้เชี่ย
<laughs>
คือแม่งเจอใครคือแม่งเดินไปใส่เลยแม่งมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
อืม
เอลสูมันยิงอะไรของมันวะ
ไม่รู้ ยิงเช็ค
แล้วข้างล่างข้างล่างคืออะไรครับ
อุ้ยนี่ไงเจอเจอ
ซ้ายบวกแล้วข้างล่างคือก็บวกเหมือนกัน
อืมแตกหนึ่ง
โอ้ยกูจะทำไงดีกับทีมกูเนี่ย
อืมข้างล่างก็แตกอีกหนึ่ง <laughs> อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ข้างล่างนี่ยังไม่จบอีกเหรอ ฟาร์มก่อนเดี๋ยวไม่รวย อืมตีกับหมา
ว่าดีแล้วที่มึงแย่งป่ามันนะ
อ๋อนี่คือแย่งป่ามานี่คือดีแล้วนะใช่ไหม
เออ เออไม่ไม่มีทรงเลยนะ
เฮ้ยซ้ายมาบวก ซ้ายเอ้ยแล้วมันมา
นี่นั่นแน่
โอ้โห
นั่นแน
แล้วแม่งแย่งกูอีกขอยพ่อมึงตายไอ้เชี่ยหมา
่
มันก็มันก็ต้องบวกเพื่อนก็ต้องบวก มึงมาเลย เข้ามาไอ้มังกังกา
โอ้
พิษพิษแรง
เออพิษไอ้นี่แม่ง
โอ้ยเพื่อนถอยก่อน
ว้ายคิวแบนมา
เพื่อนถอยเพื่อนเพื่อนยังจะไปบวกกันอีก เพื่อนมันหยาบไม่ได้อ้อยกูเข้าไปแล้วอ้อยกู อ้อยกูมันทาไม่ได้เลยมันบวกอยู่เดียว
เฮ้ยโอ้โห ได้ไหม
มาแจกขอบใจ
ตายอยู่
กูอยากซัดหน้าเพื่อนกูจังเลย มึงว่ามันเล่น ROV เป็นปะวะ
มันอาจจะเล่น ROV ไม่เป็นว่าหัดเล่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีคนแย่ง มึงมา แอบแย่งบูเหรอเนี่ยซัดหน้าเขาให้ เป้าหมายพุ่งชน แต่เกมนี้มีภาพอยู่นะมีภาพ
ภาพดีหรือภาพร้าย
ภาพดีมากอืมต่อยกับหมากัน ลบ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  แวนมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนนี่ไง อืมเฮ้ย แม่งเสือกรู้อีกอืม
อืมดูดี โอ้โห
เออ สวยเพื่อน เฮ้ยระวัง
ชิบหายแล้วโดนมาร์ครอดยากว่ะ
โอ้โหรถตรงกลาง
ใช่
ใครโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
เจ๊มันมาแล้ว
เออโอเคโอเค ฮึบ
อุ้ยแล้วเพื่อนใส่อะดิ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น อือหือ
ถ้าเพื่อนใส่ก็ถึงบ้านทางลัดไอ้สัส
เฮ้ยอย่างนี้ต้องดักต้องดักนี่สละชีพเพื่อชาติไหว เอื้อ
อืม
กูแตก ดูเพื่อนดันดูตัวตึง ดูครับตัวดันตัวตึง ตัวตึงอืม
อื มเต็มหน้า
คนที่กระจอกในวันนี้ในวันอนาคตเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งก็ได้นะ
ไหน
แต่กูอยากได้ทีมที่เก่งตอนนี้เลยกูได้ไหมแบบตอนนี้อ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่อนาคตไอ้ตอน
นี่ไงเขาหนึ่งหนึ่งกิลเดอร์อยู่ไม่เห็นเหรอ
ดูเอ อ
เฮ้ยหลบหลบ
อืมโหน
โหยโห
โอ้โหเท่ารูหาพ่อมันก็วิ่งกลับไปดิ มันก็วิ่งกลับไป
ล็อกโลก
แล้วมึงจะไปหาพ่อ
จุกจุก จุกจุกเอ้ย
โอ้แล้วมึง flicker อะไรมั่วหมดแล้วไปฆ่ามันเล็กมันต้องการความช่วยเหลือจากเรา
ส่ง เอ้ยหลบได้
หลบบ่อย
อุ้ย
กูว่า
ชิบหายแล้ว
มึงก็แค่หลบไปทางนู้นมาวะ
เออมาช่วยแล้วเป็นไงล่ะเขาเรียกว่า
เอ อ
ล้อหลอก
อืม ม
อุ้ย ไอ้เหี้ยตันกูดาว
ไม่เป็นไรกูไหวกูไหวอืมหรือว่าหรือว่าทั้งหมดมันเป็นแผน
เด้ เออถ้าไม่ถ้าไม่วิ่งบนเราไม่ได้คิวนะ
โอ้แผนของพวกโง่เงี้ยเหรอ อืมบวกเลยดิเพื่อนเออบวกเออ
อือหือยกแล้วยกอีก
บวกหวดอีกอีกอีก
ตายเบิร์ด
เอออีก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 
เฮ้ยแถมแถมตัวแถม
อืมเออมันมาภาพมันีมาเป็นไงถ้าไม่มีไอ้นี่ถ้าไม่มีไอ้นี่ใครจะดันเห็นเปล่า
หมดท ม จริง
ไอ้เหี้ย
เอ้าเดี๋ยวเราตายหมดที่ไม่ดันตีคีฟทำไม
มึงไปดันสิมึงไปดันสิ ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มันเปิดอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปดันสิวะกูขอร้องแล้วอ้อยแบบกูขอชนะเพื่อนได้ไหมขอชนะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันเป็นบอเป็นมันอ๋อมันบอเป็นอ๋อมันบอเป็นดิ
อื ม
อย่างนี้ต้องล่าต่อมาไอ้นี่ตัวแจกนี่ป้าบโค้ดลายสายอาถรรพ์
เกมแรก
อัดเทิร์นบัคเกิลอืม โอ้โหพอมันมีของแล้วแบบมันแรงแรงเว้ยแบทแมนคุณผู้ชมนะครับอืมมันแรงสุดๆไปเลย อืม cooldown แบบ ulti แปดวิอย่างเงี้ยอย่างฟิน
เฮ้ย
คือตัวมันเล่นง่ายมากเลยครับใครที่แบบกลับมาเล่นแล้วอยากตบไก่นี่ผมว่าแบทแมนนี่โคตรดีเลยครับคือแบบชนทีคือวูบอะ
เยอะเยอะเยอะ
นี่มันชนทีคือแบบวูบมันวูบแล้วไอ้นี่หนีไปตกเลือดตายไปดี ครับเดี๋ยวก็ตายครับ เอื้อนี่ไง double kill ไปดีใครก็ได้ตีป้อมให้กูที อืม อืมสักทีตีป้อมให้กูทีกูถอยไกลปู มึงดูเป็นไงล่างอ้อยกูแบกอ้อยกูแบกอ้อยกูแบกสวย ทีนี้ก็ได้เวลาชนะแบบง่ายๆดูในอ้อยปิดเกมดูไอ้อ้อยปิดเกม แม่งโหนเข้าไปอีกแล้วไอ้เชี่ยมึงจะโหนเข้าไปทำไมเรา
เฮ้ย ยิบหายแล้ว
เออ
โอเค
ไอ้ ตายหมดทีมหาโพ ช่วยกูด้วย ทุกคนผมอยากชนะ ไม่เป็นไรครับอีกฝั่งหนึ่งมันก็แบบมีตัวหลุดตัวอะไรอยู่เหมือนกันนี่ไอแวนไอแวน เดินเดินอยู่วูบเดินเดินอยู่มันวูบมันวูบพูดแรงจริงว่ะ
อืม
โอ้มันจริงๆหัดเล่นเข้าใจบอ
หัดเล่นก็จะ
คือหัดเล่นมันก็ต้องแบบใจเย็นๆมากกว่านี้ปะวะแบบค่อยๆเล่นอ่ะไม่ใช่แบบเจอใครแล้วมึงไปใส่เลยอ่ะมึงเข้าใจเปล่านี่มันไม่ใช่หัดเล่นคนเราหัดเล่นที่ไหนเนี่ยคนอื่นลำบากรู้เปล่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูมันหัดเล่นนะครับดูอ้อยหัดเล่นโอ้โห มึงจะเข้าไปตายอีกอ่ะเชี่ยเลยนะนะช่วยกูด้วย
อันนี้ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับหัดเล่น ROV แหละไอสัตว์มึงอันนี้มึงน่าจะเล่นเกมไม่เป็นแล้วมึงเข้าไปแบบนั้น
อันนี้คือโง่ใช่ไหมกูไม่อยากกูไม่อยากไฟแพ้เพื่อนขอร้อง
เวลามีไม่มีมันไม่ต่างกันหรอกเราก็เล่นสี่คนกันมาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอเอ้ยรอรอก่อนได้ไหมรอก่อนรอก่อน
อืมอุ้ยหูเอลสูก็แรง
อืม อืม
เฮ้ยเปิดได้อีกตัวหนึ่งเออเออเออเหลือสอง
เอาเอาชิ้นนี้มาไงไอ้นี่มายังไงไอ้นี่มายังไงเอา เฮ้ยแวนแวนล่างแวนล่างแวนล่าง อืมเอาแล้วกูกดผิดอืม
ชิบหายแล้ว
อยู่ตรงนี้แน่ๆ
เฮ้ยมัน มันหายโต
ไปไหนฮะไปไหนฮะไปไหนฮะ
อืมตกหน้า
อื
เฮ้ย
มกูตำรวจสากล บริสแอมบริสบริสอืม
โอ้
อืมคาบอืคาบอ
อ ม
อืม
เฮ้ยเกิดสองเกิดสองตัว
โอ้โหรุนแรงจริงๆ หายตัว หวดหวด กูมีอมตะกูอมตะ จบ
โอเค
โอ้ชนะได้ยังไงเนี่ย
ชนะเพราะอ้อยแบก
จริงอ้อยแบก เหี้ย
กูอยากจะเห็นสกอร์มันจริง
มันยังไม่เห็นสกอร์มันเหรอ
ๆยัง
ได้เลยดูได้เลย
คือแบบเก็บไว้ลุ้นหลังเกม
ได้เลยดูนะทุกคนดูนะครับอืม
อืม
<laughs> เราจะไปดูนะว่าคน <laughs> คือ คือหัดเล่นน่ะ มึงบอกว่ามึงหัดเล่นแต่มึงเล่นเกมเหี้ยนี่มาแล้วทั้งหมด เก้าพัน เกมเลยนะคือคนจะหัดเล่นมันต้องมีแววเลยแบบเฮ้ยกูเป็นละกูเป็นละเหี้ยนี่มันเหมือนชีวิตมันว่างอ่ะคุณผู้ชม นะครับหน้ากูแทบมืดโอ้ยเล่นเกมนี้จบหน้ากูแทบมืด นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปเกม ROV ในวันหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ